สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวให้รับชมนะคะ ว่าเหรียญที่รับเข้ามานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างประมาณที่เห็นนะคะคร่าวๆค่ะนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะชุดกาญจนานะคะ ชุดนี้รับมา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ กาญจนาก็จะมามีหงส์ผู้สั้นนะคะ ให้ดูทีละเหรียญเลยนะคะ หงส์ผู้สั้นก็มีคนนำมาขายและสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทเขา เก็บไว้เองอะค่ะเขาขัดทำความสะอาดซะสวยเลยเห็นไหมคะทุกคนเหรียญเก็บเขาเก็บเองเขาทำเขาเก็บไว้เพื่อที่จะ เขาเป็นนักสะสมนะคะ แต่เขาได้นำมาขายนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง สิบบาทปีสองห้าสี่สอง สิบบาทปีสองห้าสี่สาม สิบบาทปีสองห้าสามสี่ตามที่ป้านาถประกาศรับเลยนะคะตามนี้เลยเดี๋ยวค่ะเขานำมาขายนะคะ ตามราคาที่ป้านาถรับเลยค่ะนะคะ รับราคาไหนเขาก็ขายราคาที่เรารับอะค่ะ นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะตามนี้แล้วเหรียญนี้นะคะเหรียญนี้เขาก็นำมานะคะ แต่เหรียญนี้ป้านาถไม่ได้รับซื้อเขาก็แลกหน้าเหรียญไปค่ะแลกเท่าหน้าเหรียญนะคะเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาท โปรยข้าว ผ่านใช้นะคะป้านาถรับซื้อไว้ที่สามสิบบาทค่ะเหรียญนี้แล้วก็ เอ่อสามรอบค่ะอันนี้ป้านาถก็รับซื้อไว้เหรียญละสามสิบบาท นะคะเพราะเป็นเหรียญผ่านใช้ค่ะแล้วก็จะมี เสด็จนิวัตอันนี้ไม่สวยนะคะแต่ก็ให้เข้าไปสามสิบบาทค่ะให้ให้เพราะความเป็นเสด็จนิวัตนะคะ เนี่ยค่ะให้ไปเหรียญละสามสิบบาทก็จะมีโปรยข้าวมีเนี่ยค่ะนะคะได้เหรียญละสามสิบบาท โปรยข้าวเสด็จนิวัตสามรอบค่ะ ประมาณนี้ แล้วเหรียญอื่นๆก็ปกติทั่วไปส่วนมากเลยนะคะที่มหาปนาจะมีเหรียญครุฑ ครุฑนี่มีมาตลอดค่ะ ครุฑหนึ่งเจ็ดนะคะมีมาตลอดครุฑหนึ่งเจ็ดป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ มีมาตลอดนะคะครุฑหนึ่งเจ็ด แล้วก็จะมีนี่ค่ะหง ห้าบาทหง หงไม่ได้มีแต่หนึ่งบาทนะคะห้าบาทก็มี เนี่ยค่ะห้าบาทหง ป้านาถก็รับซื้อนะคะห้าบาทหงรับซื้อในราคา เจ็ดบาทถึงสามเอ่อถึงยี่สิบบาทค่ะขออภัย ห้าบาทหงราคาเจ็ดบาทถึง ยี่สิบบาทค่ะแล้วก็จะมีเหรียญห้าบาทต่างๆเหรียญหนึ่งบาทวาระทั่วๆไปนะคะเนี่ยค่ะมาขายได้นะคะที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะวันอังคารและวันพฤหัสค่ะเจอป้านาถได้เลยนะคะท่านอยู่ไกลท่านก็ส่งข้อความมานะคะส่ง inbox มานะคะถ่ายรูปเหรียญส่งให้ดูนะคะได้ที่อยู่ไปนะคะตกลงราคาได้ที่อยู่ไปของถึงโอนเงินทันทีนะคะตามนี้เลยค่ะ รับซื้อตามที่เห็นนี่เลยค่ะราคาก็ตามที่บอกไปนะคะทุกคน